สวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบอนครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปปลูก ต้นไม้อีก มื้อนี้ปลูกสองต้น อันนี้ ต้นบักกระท้อนมั้ย บักกระท้อน ปลูก ไฟกิน ไฟเป็นโฮมครับ เดี๋ยวตามบ่าวผือไปครับพี่น้องครับ นี่พี่น้อง อันนี้ปลูกเห็นปะต้น ต้นมะตูมแขกนี่เป็นผักได้พี่น้อง เห็นบ่ ปลูกหน้าฝนจังใดก็ติด ครับตามมา ตามมามือกล้องน้อยมา <laughs> กล้องน้อยๆ นี่สะเดาเอ้ยบ่แม่น อะไรนะ อ่าสตอ นี่สะเดานี่สะเดาถ่ายดูสะเดาเนี่ย นี่ปลูก นี่ปลูกหิมแดนครับพี่น้องปลูกหิมแดน อันนี้มันไม่รู้มันตายหรือเปล่า เนี่ย ใช่ นี่ เนี่ยไม่รู้มันตายป่ะ ต้องรอลุ้นว่าจะตายบ่ตาย หรือเราจะปลูกตรงนี้เลยวะ เนาะ ไม่รู้มันตายป่ะ ปลูกมันตรงนี้แหละอ่ะต้นนี้ปลูกตรงนี้ครับพี่น้อง กระท่อน เดี๋ยวสิ ขุดบงนี้ครับพี่น้องนี่กล้วยมันก็เกิดแล้วอันนี้นี่ต้นเก่ามันไม่รู้มันตายหรือเปล่าจังไหนวะเนาะ ขุดบงนี้ จอบลงดินมั่งแพนขึ้นหน้าคนมั่ง เป็นขี้หินแห่ เบิดแห้งแล้วพี่น้องเลย ว้าว นะ ท่อน เดี๋ยวเราจะปลูกต้นนี้ ถ่ายยาวเลยก็ได้ นี่มาถ่ายดูใกล้ๆก็ได้ลูก แพนมาใกล้แล้วก็ซูมออก แค่นี้ก็มีพี่น้อง เวลาปลูกเขาต้อง แกะถุงดำออกก่อนนะพี่น้องแกะถุงดำออก แต่ว่าอย่าให้ดินนะเนี่ยมันแตก แต่ดินตรงนี้แตกมีโอกาสตายสูง เพราะฉะนั้นเราต้องระวัง ทำอย่างนี้ เอาใบรับแสง มันน่าจะทางนี้ รับแสง ดินกบ แล้วก็เหยียบให้แน่นจักหน่อย นี่ เหยียบให้แน่น อันนี้ นี่ ปลูกง่ายๆ แต่ว่าบัดนี้ พอปลูกเสร็จแบบนี้แล้ว เราต้องหา เรียกถ้ามีฟางก็ฟางกบปากหลุมไว้ เพื่อซับ ดินให้มันชุ่มตลอด แต่ว่าไม่มี เขาจะต้อง ไปหาเอา เปียกอยู่หันมา เอาใบใบใบไม้แห้ง มันฟางเดี๋ยวยาวเลย โอ้ใบแห้ง ไม่ค่อยมีเลยเดี๋ยวเอา เอานี้ นี่เลย เราก็เอา เอา ใบสดก็ได้ ใบสดเลย ใบสดเลย พร้อมตาย ฝนจะ บ่มีหญ้าเปียก เราเอาหญ้าสดไปเลยคลุมดินไว้ หญ้าสด คลุมดินครับพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ กวดดินถม ดินถม ไม่ให้ นี่เป็นสัญลักษณ์เสียบลงไป นี่ นี่เสร็จแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวเราไปเอา ต้นที่สองมาปลูกครับพี่น้องเดี๋ยวตามไป